ชุดนวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร ตอนทางช้างเผือก จากบทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ บทที่ 18 อวสานสวาท เราคอยอยู่นานตลอดเวลาเหล่านั้นการโต้ตอบระหว่างบลันหินกับอัปสรยังคงดำเนินต่อไปแต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้านางสาวกเอกของหันสาวดียืนกรานอยู่แต่ว่าให้เรากลับออกไปจากป่านี้ หันสาวดีและพวกผู้หญิงเหล่านั้นจะปลอดภัยตลอดเวลาเหล่านั้นอีกเหมือนกันเราไม่ได้ยินเสียงหันสาวดีหรือเสียงใครอีกเลยแม้กระทั่งเสียงหัวเราะห้าวๆและลึกอยู่ในลำคอของนาโก้ ครั้นแล้วเราอึดใจใหญ่ต่อมาขณะที่บลันหินกำลังวิงวอนแกบังคับเป็นครั้งสุดท้ายให้อัปสรเจรจากับนาโก้ปล่อยตัวหันสาวดีลงมาและขณะที่เสียงหัวเราะของนางยักษ์สาวกำลังดังก้องมาจากยอดไทรเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นนัดหนึ่งจากชายป่าลึกเข้าไปภายในบริเวณที่อับเช่นนั้นเสียงของมันคงไม่ต่างอะไรกับลูกระเบิดหรือฟ้าผ่าต่อมาเปลวไฟก็ลุกโพลงขึ้นทางทิศนั้นอย่างรวดเร็วตะเกิลลงมือแล้วบลันหินข้าพเจ้ากระซิบ ขอให้เธอจงดูให้ดีอาปสร ศาสตราจารย์สาวชาวเยอรมันตะโกนก้องเธอคิดว่าที่ฉันบอกไปเป็นการขู่ให้เธอกลัวเปล่าเลยมันเป็นความจริงทุกอย่างเธอควรจะรู้ว่าบริเวณป่านี้แวดล้อมไปด้วยป่ายางอีกไม่ช้ามันจะกลายเป็นกำแพงไฟไปไม่มีทางที่นาโกกับบริวารของเขาจะพาหันสาวดีกับผู้หญิงพวกนั้นหนีไปทางยอดไม้ได้และยืนอยู่บนนั้นต่อไปก็เท่ากับรอความตายกำแพงไฟจะลุกลามไกลเข้ามาอีกไม่ช้าป่านี้จะกลายเป็นทะเลเพลิง หล่อนพูดยังไม่ทันจบเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นอีกนัดหนึ่งพร้อมกับแสงไฟโชติช่วงขึ้นทางทิศตรงกันข้ามข้าพเจ้าไม่ทราบว่าตาเกิลทำได้อย่างไรจึงดูเกือบจะเป็นปาฏิหาริย์เช่นนั้นพร้อมๆกันกับเสียงปืนนัดที่สองนั่นเองบนยอดไม้รอบกายเราก็เริ่มเคลื่อนไหวทันใดที่เสียงปืนระเบิดขึ้นเป็นนัดที่สามและที่สี่พร้อมด้วยแสงไฟสว่างโพลงขึ้นไปจับยอดไม้ความเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆและเชื่องช้าเหล่านั้นก็กลายเป็นโกลาหลอลหม่านเสียงกู่ก้องร้องตะโกนเรียกซึ่งกันและกันของพวกมนุษย์วานรและเสียงกรีดร้องของบริวารหันสาวดีคละระคนปนกันไป บลันหินหัวเราะเสียงดัง บอกให้นาโก้ปล่อยหันสาวดีและสั่งบริวารของเขาให้ไปปล่อยผู้หญิงพวกนั้นลงมาก่อนที่มันจะสายไปก่อนที่ไฟจะลุกลามมาถึงที่นี้และทุกคนจะไม่มีหนทางรอด ชั่วขณะหนึ่งไม่มีเสียงตอบและเราไม่ได้ยินเสียงอะไรนอกจากเสียงกิ่งไม้ซึ่งอยู่ในรัศมีเปลวเพลิงจากบ่อน้ำมันยางแลบเลียถึงปะทุและเสียงร้องด้วยความตื่นตระหนกตกใจเหมือนฝูงลิงและค่างที่แตกตื่นอยู่บนยอดไม้เท่านั้นจนกระทั่งชั่วครู่ต่อมาและปรากฏแสงไฟโชติช่วงขึ้นต่อเนื่องกันไปจนแลดูเหมือนกำแพงไฟแวดล้อมบริเวณป่านั้นไว้โดยรอบควันสีดำพร้อมด้วยกลิ่นน้ำมันยางม้วนไปมาอยู่ในอากาศระหว่างพื้นดินกับกิ่งก้านที่ปกคลุมเบื้องบนอยู่เหมือนหลังคานั่นเองเสียงสำลักก็ดังมาจากยอดไทร หยุดแสดงอภินิหารของท่านได้แล้วท่านผู้มีผมแดงในตาสีน้ำตาล เสียงอัปสรร้องตะโกนลั่นลงมานาโก้ยอมตกลงตามท่านว่าเขาจะปล่อยหันสาวดีลงไปเดี๋ยวนี้พวกผู้หญิงเหล่านั้นก็เช่นเดียวกันฉันต้องการข้อพิสูจน์เหล่านั้นอาปาสอนบลันหินชมิดร้องตอบก่อนที่จะสั่งให้ไฟดับ เงียบกันไปสักครู่ครั้นแล้วเสียงกูยาวๆสั้นๆหลายครั้งก็ดังมาจากยอดไทรต้นนั้นความสับสนอลหม่านซึ่งเคลื่อนไหวอยู่ตามยอดไม้ต่างๆสงบเงียบลงทันทีจากแสงไฟที่ฉายจับไปทั่วบริเวณป่าเราเห็นร่างตะคุ่มของบรรดาหญิงเหล่านั้นไต่ตามบันไดเชือกลงมาจากยอดไม้แผลสีขาวที่ปกคลุมร่างกายปลิวไหวอยู่ในกระแสลมที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเพราะความร้อนของเปลวไฟเหล่านั้นทันทีที่คนแรกถึงพื้นดินนั่นเองบลันหินก็ก้าวออกไปจากโพรงโคนต้นเสรียงป้องปากตะโกนเรียกหันสาวดีท่านอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่นี่เสียงตอบแผ่วเบาและเต็มไปด้วยความอิดโรยแว่วมาจากโคนต้นไทร ทั้งหล่อนและข้าพเจ้าวิ่งตรงไปทางทิศนั้นโดยไม่ได้คิดถึงอันตรายจากก้อนหินซึ่งพวกมนุษย์วานรอาจจะทุ่มลงมาจากยอดไม้อีกต่อไปความตื่นตระหนกตกใจจากเปลวไฟที่ลุกคึกๆอยู่ในรอบและควันที่คลุ้งขึ้นไปถึงยอดไม้ทำให้มนุษย์พวกนั้นไม่มีกระอกกระใจที่จะคิดตอบโต้อะไรเราอีกนอกจากหาทางเอาตัวรอดและท่ามกลางความอลเวงที่กำลังจะเป็นอยู่นั่นเองเราก็ถึงตัวหันสาวดีเป็นครั้งแรก เธอยืนพิงโคนต้นไทรมือหนึ่งยังโหนเชิงบันไดเชือกที่ไต่ลงมาอีกมือหนึ่งยกขึ้นกุมสวงอกที่สะท้อนถี่เพราะการหอบหายใจในตาทั้งคู่รีอย่างอิดโรยผมอันยาวสลายลงมาปกคลุมไหล่ที่เต็มไปด้วยรอยเขียวช้ำและเสื้อคลุมที่ขาดวิ่นใบหน้าอันเคยงามซูบซีดและเต็มไปด้วยริ้วรอยราวกับความตื่นตระหนกตกใจที่เธอได้รับจากเหตุร้ายที่เกิดขึ้นแก่เธอเพียงคืนเดียวเท่านั้นทำให้หันสาวดีชราไปอีกหลายปีหันสาวดีบรันหินร้องพรางกลากเข้าไปหาเธอได้รับอันตรายอะไรบ้างหรือเปล่าหันสาวดี อ้อยเธออุทานออกมาได้เท่านั้นก็โผล่เข้าสู่วงแขนของศาสตราจารย์สาวชาวเยอรมันเหมือนเด็กน้อยที่หลงทางกลับคืนเข้าสู่วงแขนของพี่เลี้ยงหันสาวดีผู้น่าสงสารบลันหินโอบกอดหล่อนไว้และปลอบประโลมด้วยเสียงต่ำเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจใจดีๆไว้เวลานี้เธอปลอดภัยแล้วเธอกำลังอยู่กับพวกเราระหว่างมิตรผู้มาช่วยเธอ มนุษย์พวกนั้นหันสาวดีพึมพำตัวสั่นระริกรูปร่างหน้าตาของมันการแตะต้องของมันลืมมันเสียหันสาวดีทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปแล้วมันจะไม่หวนกลับมาอีกบลันหินตอบ แต่มันลืมไม่ได้เธอครางอยู่ในลำคอเธอจะต้องลืมบลันหินยกมือขึ้นลูบศีรษะที่ซบอยู่กับอกหล่อนดูนั้นเนี่ยบริวารอื่นๆของเธอกำลังมาทางนี้แล้วฉันคิดว่ายิงปืนให้สัญญาณตาเกินได้ละกระมังคะคุณศักดิ์ ผมคิดว่าคอยอีกสักครู่ให้แน่ใจว่าทุกคนปลอดภัยก่อนไม่ดีกว่าหรือครับบลันฮิล คนของเธอทั้งหมดด้วยกันเท่าไหร่คะหันสาวดี15เป็นคำตอบสั้นๆเสียงเกือบไม่ล่วงพ้นออกมาจากริมฝีปากอันสั่นบลันฮิลยกมือขึ้นนับบรรดาสาวหันษาซึ่งวิ่งจากโคนต้นไม้ที่หล่อนไต่ลงมาถึงตัวหันสาวดีทีละคนสองคนแล้วก็ถอนใจ ครบคะคุณศักดิ์หล่อนบอกฉันคิดว่าให้สัญญาณได้ ข้าพเจ้ายกปืนชูปากกระบอกขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วลั่นไกในระยะห่างกันพอสมควร3 ครั้งขณะนั้นเองเสียงร้องแหลมก็ดังมาจากยอดไทรเสียงนั้นบอกถึงความตื่นตระหนกตกใจอย่างถึงขนาดจนกระทั่งหันสาวดีสะดุ้งขึ้นสุดตัวและลืมตานั้นเสียงอัปสรเธอกระซิบช่วยชีวิตเขาด้วยก่อนที่จะเป็นอะไรไปบลันหินและข้าพเจ้ามองตากันความสับสนอลหม่านของเหตุการณ์ขณะนั้นทำให้เราลืมคิดถึงหล่อนสนิทแต่เมื่อคิดขึ้นมาได้เราก็มองไม่เห็นทางว่าจะช่วยเหลือหล่อนได้อย่างไรเธอได้ยินแก่หูเองหันสาวดีถึงการตัดสินใจของอัปสรเขาบลันหินว่าเมื่อเขาไม่ยอมลงมากับเธอเราก็ไม่มีทางที่จะไปบังคับเขาได้ยังไง เปล่าเลยถ้าไม่ได้อัปสรเจ้านาโก้กับบริวารมนุษย์วานรของมันก็คงไม่ยอมปล่อยเราลงมาท่านเข้าใจไหม เธอหันมาหาข้าพเจ้าอัปสรยอมสัญญาว่าจะอยู่กับมันแต่เรารู้ว่าเขาพยายามถ่วงเวลาเพื่อให้เรารอดชีวิตเท่านั้นฉันเลี้ยงเขามารู้จักเขาดีอัปสรอาจจะมีความโกรธเคืองเครียดแค้นฉันเพราะผู้ชายคนนั้นแต่ถึงคราวจำเป็นเขาอาจตายแทนได้เรื่องมันเกิดจากการเข้าใจผิดกันทั้งเพ ช่วยเขาด้วยระหว่างที่ยังมีโอกาสอยู่ ข้าพเจ้าเงยหน้าขึ้นมองดูยอดไทรต้นนั้นแล้วไม่เห็นอะไรเลยนอกจากควันที่ลอยขึ้นไปจากข้างล่างยางหลายต้นไฟดับมอดลงแล้วหลังจากเสียงปืนสัญญาณแต่บางต้นมันกลับลุกฮือกระพือโหมเพราะเหลือวิสัยที่ตาเกิลคนเดียวจะใช้กิ่งไม้สดทำการดับได้ทัน จากหลายคาคบและกิ่งยางเหล่านั้นยั่วเยี้ยไปด้วยร่างของมนุษย์วานอนซึ่งไม่สามารถจะฝ่าความร้อนของเปลวเพลิงและควันไฟออกไปได้วิ่งว่นและโจรจากกิ่งไม้โน้นไปสู่กิ่งไม้นี้วนเวียนอยู่เหมือนหนูติดจันเสียงขู่ตะคอกอยู่ในลำคอด้วยความเดือดดาลและตื่นตระหนกตกใจแม้กระนั้นก็ไม่มีเลยจนคนเดียวที่จะพยายามไต่บันไดเชือกตามบรรดาหญิงเหล่านั้นลงมาข้างล่าง อัปสรข้าพเจ้าป้องมือตะโกนแข่งกับเสียงต่างๆลงมาเถอะเรากำลังคอยเธออยู่ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบจากหล่อนแต่ประการใดนอกจากเสียงขู่เสียงกู่ก้องของบรรดาวานรเหล่านั้นเสียงไม้ปะทุขณะที่ไฟติดลามใกล้เข้ามาบลันหินยื่นมือออกมาจับต้นแขนข้าพเจ้าเอ่ยขึ้น ฉันชักจะสงสัยเสียแล้วละคุณศักดิ์ว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณจะร้องเรียกเขาอย่างไรเสียอัปสรก็คงจะลงมาไม่ได้ แต่เขาเป็นอิสระแก่ตัวทุกอย่างหันสาวดีว่านาโกไม่ได้ควบคุมตัวแต่ยังไง อะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนใจไม่ตามฉันลงมา ฉันคิดว่าฉันรู้หันสาวดีบลันหินตอบช้าๆอาปสรไม่กล้าที่จะมาสู้หน้าท่านหรือฉันอีกต่อไปอย่างไรเสียเขาก็คงไม่ลงมาแต่ฉันไม่ได้โกรธเคืองเขานะหันสาวดีร้องฉันให้อภัยเขาแล้วทุกอย่างบอกเขาเถอะว่าฉันไม่เอาความจะไม่พูดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วอีกต่อไป ยังไม่ทันที่บลันหินจะตอบประการใดเสียงร้องแหลมลึกและห้าวก็ดังมาจากยอดไทรที่อัปสรและนาโก้อยู่เสียงนั้นสั้นๆยาวๆเหมือนเป็นสัญญาณที่เข้าใจกันในระหว่างพวกมนุษย์วานอนเพราะปรากฏว่าเสียงร้องตอบทำนองเดียวกันราวกับเสียงก้องสะท้อนมาจากทุกทิศทุกทางครั้นแล้วความเคลื่อนไหวต่างๆตามยอดไม้ก็หยุดเราต่างคนต่างมองกันพิศวงงงงันโดยไม่รู้สาเหตุ รีบพากันออกไปให้พ้นบริเวณนี้เถอะคะคุณศักดิ์บลันหินกระซิบฉันไม่ค่อยจะชอบความเงียบอย่างนั้นเลยเสียงสัญญาณของมันเมื่อกี้อาจจะนัดหมายอะไรกันก็ได้เราจะทำอย่างไรถ้ามันเฮกันลงมาจากยอดไม้ลำพังกระสุนปืนที่เรามีอยู่ไม่กี่นัดอาจจะเด็ดชีวิตมันได้บางคนแต่เราจะทำอย่างไรกับพวกที่เหลืออยู่เราไม่มีทางจะต่อสู้กับมันเลยนอกจากนั้นดูแสงไฟนั้นคุณศักดิ์ ข้าพเจ้ามองตามมือหล่อนชี้ช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่ผ่านไปเท่านั้นกระแสลมที่หวนกลับทำให้มันขยายตัวลุกลามออกไปและใกล้เราเข้ามาเป็นรูปเกือกม้าพร้อมกับเราตกอยู่ในตอนกลางอย่างรวดเร็วพวกสาวกของหันสาวดีแลดูตากันอย่างกระสับกระส่ายแต่ก็ไม่ยอมเคลื่อนไหวหรือปริปากจนคำเดียว จริงของคุณบลันฮิลข้าพเจ้าบอกขืนอยู่ช้าไปเห็นจะไม่เข้าทีแน่ แต่อัปสร หันสาวดีร้องฉันจะไม่ไปโดยปราศจากอัปสรนะ อย่างโง่ไปหน่อยเลยหันสาวดีบลันหินตอบพลางยกมือชี้ขึ้นไปที่ยอดไทรดูนั่น ทั้งหันสาวดีและข้าพเจ้าเงยหน้าเหลียวไปทางทิศนั้นพร้อมกันแล้วต่างก็อุทานออกมาด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นร่างอันขาวโพลนของอัปสรไต่ออกไปที่กิ่งไม้พร้อมด้วยผมที่ยาวสยายพร้อมด้วยเสื้อคลุมที่ปลิวสะบัดอยู่รอบกายท่ามกลางแสงไฟที่ส่องขึ้นไปถึงชั่วขณะหนึ่งหล่อนมองลงมายังพวกเราที่ยืนดูอยู่ข้างล่างมองด้วยความลังเลเหมือนอยากจะพูดอะไรด้วยแต่แล้วก็เปลี่ยนใจหันกลับไปมองร่างอันทมึนของชายที่ยืนจ้องดูหล่อนอย่างอัศจรรย์ใจอยู่ข้างหลังร่างของนาโก้หัวหน้ามนุษย์วานอนพร้อมด้วยศีรษะที่ปกคลุมไปด้วยผมอันยาวเป็นกระเซิงและตามร่างกายเต็มไปด้วยขนกึ่งสัตว์กึ่งคนแขนยาวขาสั้นในตาเป็นมันฟันก็ยื่นออกมานอกริมฝีปากที่เสยะควางกวักมือเรียกเขาด้วยเสียงเย็นและปลอบโยนเหมือนจะพูดกับเด็กมาเถอะมาโก้มาเราจะไปอยู่ที่ที่เราสัญญาว่าจะไปอยู่ด้วยกันพร้อมด้วยบริวารของท่านเหล่านั้นทุกคนคอยท่านแล้วอย่าช้าอย่าลังเลต่อไปอีกเลย หัวหน้ามนุษย์วานอนมองดูหล่อนและก็ก้มลงมองดูเราแต่เขาก็ยังไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่จนนิดเดียวตลอดเวลาสายตาของหันสาวดีจับอยู่ที่ยอดต้นไทรริมฝีปากได้แต่ขมุบขมิบพูดไม่ออกเหมือนจะมีอะไรขึ้นมาติดอยู่ในคอหอยขณะเดียวกันไฟป่าซึ่งเกิดจากเชื้อน้ำมันยางที่ตะเกิลไม่สามารถจะดับได้หมดก็ลุกลามใกล้เข้ามาทุกทีควันสีดำม้วนตัวลอยทยอยกันขึ้นไปข้างบนจนกระทั่งได้ยินเสียงสำลักดังมาจากยอดไม้ต่างๆร่างของอัปสรและนาโก้เดี๋ยวก็ปรากฏเดี๋ยวก็หายไปในท่ามกลางกลุ่มควันเหล่านั้น โดยฉับพลันทันทีและไม่มีใครทันรู้ตัวล่วงหน้าเลยหันสาวดีปลดมือบลันหินชมิดที่โอบอยู่รอบกายเธอออกได้ก็วิ่งตรงไปยังโคนต้นไทรพร้อมกับร้องเรียกนามสาวกเอกของเธอจนเสียงหลงอัปสรกลับลงมาก่อนกลับมาหาเราเถอะความผิดทั้งหลายแหล่ของเจ้าเราให้อภัยหมดแล้วกลับลงมาอัปสรกลับลงมา หันสาวดี เสียงที่ร้องตอบเธอลงมาจากยอดไม้เยือกเย็นและสั่นเครือข้ามีความยินดีที่ได้ฟังจากปากคำท่านเองอย่างนั้นแต่เราข้าและนาโก้สัญญากันแล้วว่าจะเดินทางร่วมกันจากที่นี้ไปสู่ที่ซึ่งสงบและก็ว่างเปล่าหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานความโศกเศร้าและความรักกลับไปที่เธอหันสาวดีท่านผู้มีพระคุณแก่ข้าเหมือนมารดาบังเกิดเกล้าก่อนที่ป่านี้จะเป็นทะเลเพลิงไป แต่เจ้าจะต้องไปกับเราอัปสร หันสาวดีชูมือทั้งสองขึ้นกวักไกวเราจะกลับไปสู่หันสานครเพื่อตั้งต้นชีวิตใหม่ลืมความหลังทั้งหลายเสียอัปสรคิดเสียว่ามันเป็นฝันร้ายเราจะรักเจ้าอย่างพี่อย่างน้องอย่างลูกในอุทรต่อไป ข้าขอบใจท่านหันสาวดีข้าจะไม่ลืมคุณที่ท่านมีต่อข้าเลยทั้งในชาตินี้และก็ชาติต่อไปแต่ข้าเปลี่ยนใจไม่ได้หรอกหันสาวดีข้าจะลงไปหาท่านเดี๋ยวนี้เราจะพบกันเป็นครั้งสุดท้ายต่อจากนั้นไปมาเถอะนาโก้หล่อนหันกลับไปหาเจ้าหัวหน้ามนุษย์วานอนอีกเมื่อเห็นมันยังลังเลอยู่ก็แหงนหน้าขึ้นหัวเราะเสียงดังเราเห็นได้ว่าท่านเปลี่ยนใจเพราะความกลัวตายดีละขอให้ท่านอยู่ต่อไปอย่างคนที่ตายทั้งเป็นเพราะความทุกข์ทรมานจากการขาดสิ่งที่ชั่วชีวิตของท่านปรารถนาแต่ส่วนเราขอลาก่อนนาโก้ อัปสรเสียงของหันสาวดีกรีดร้องก้องไปในท่ามกลางเสียงกิ่งไม้ปะทุจากเปลวไฟที่แลบเลียถึงท่ามกลางเสียงครวญครางอึงคะนึงของเหล่ามนุษย์วานอนทั้งหลายเสียงอุทานด้วยความตื่นตระหนกตกใจของสาวกหันสาวดีและบรันหินชมิดกับตาเกิลซึ่งวิ่งกระหืดกระหอบมาถึงขณะที่เห็นร่างขาวโพลนของหญิงสาวลอยคว้างลงมาจากกิ่งไทรทั้งทั้งที่หล่อนยังไม่หยุดหัวเราะจนกระทั่งมันขาดห้วนหายไปอย่างกระทันหันเมื่อร่างนั้นฟาดลงกับพื้นดินแทบเท้าของหันสาวดี ชั่วขณะหนึ่งที่เธอยืนตะลึงอยู่กับที่ครั้นแล้วก็ทรุดลงประคองศีรษะของหญิงสาวขึ้นมาโอบประคองไว้ในขณะนั้นเองพวกเราก็ถึงตัวเธอ หันสาวาดีบลันฮีนชมิดยื่นมือออกไปโอบไหล่เธอไว้ ฉันขอแสดงความเสียใจด้วยแต่มันก็จำเป็นที่เหตุการณ์เกิดขึ้นจะลงเอยเช่นนี้ฉันคิดว่าฉันรู้ความคิดของอัปสรหันสาวดีนับแต่แรกที่เขาหนีมาจากเราเมื่อคืนและรู้ว่าทำไมเขาจึงส่งเธอกลับลงมาตัวเองกลับสมัครอยู่กับนาโก้เขามีอำนาจเหนือใจพวกมันอย่างที่ฉันไม่เคยมีหันสาวดีสะอื้นอยู่ในลำคอเขากับนาโก้เป็นเพื่อนเล่นกันมาแต่แรกโดยฉันไม่รู้กระทั่งถึงเดี๋ยวนี้เมื่อตะกี้เขาบอกให้นาโก้ปล่อยฉันกับบรรดาผู้หญิงเหล่านี้แล้วก็บอกว่าจะตามลงมาแต่เดี๋ยวนี้เราก็เห็นกันแล้วว่าเจตนาจริงของเขาเป็นยังไง สงบอกสงบใจเถอะหันสาวดีบลันหินปลอบหล่อนพลางประคองลุกขึ้นยืนหันไปดูรอบๆกายขณะนั้นไฟกำลังลุกลามแวดล้อมใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วจนกระทั่งเปลวอันร้อนแรงของมันวูบตามลมมาเป็นพักๆเราควรจะเริ่มออกไปจากที่นี้ให้เร็วที่สุดที่จะเร็วได้ แต่อัปสรของฉันหันสาวดีกอดศาสตราจารย์ชาวเยอรมันไว้แน่น เราไม่มีทางจะช่วยอะไรเขาต่อไปได้หันสาวดีบรันหินอธิบาย ระวังหน่อยแม่มขายาวระวังนายตะเกิลร้องขัดจังหวะขึ้นขณะที่ได้ยินเสียงโหยหวนดังมาจากยอดไม้แกโถมเข้ากอดขาเราเซถลาล้มลงห่างที่ยืน 2-3 ก้าวภายในพริบตาต่อมาร่างอันดำทะมึนของนาโก้ซึ่งลอยลงมาจากกิ่งไม้ก็ฟาดโครมกับพื้นดินข้างศพของอัปสรที่นอนเหยียดยาวอยู่ศีรษะเป็นกระเซิงบิดเบี้ยวไปทางหนึ่งมือทั้งสองซึ่งกางออกตะกุยดินสั่นระริกราวกับปลาดุกที่ถูกทุบหัวโลหิตก็ไหลปรีออกมาทางปากและจมูกภายในพริบตาต่อมาเท่านั้นอาการต่างๆก็หยุดเคลื่อนไหวกระเหรี่ยงชราก้าวเข้าไปคุกเข่าก้มลงพิจารณาดูครั้นแล้วก็สั่นศีรษะและถอนใจยาว เขายังกระทำบุญร่วมกันมาแต่ชาติก่อนหน้านายตายสนิททั้งคู่เลยแต่นั่นอะไรกัน แกเงยหน้าขึ้นทันทีเมื่อมีเสียงร้องโหยหวนก้องมาจากยอดไม้อื่นๆเราทุกคนก็แลตามไป ในขณะนั้นเองต่างก็ตกตะลึงพรึงเพริดเย็นว่าไปตามสันหลังปวดมวนในท้องเหมือนจะอาเจียนออกมาเสียให้ได้เมื่อเห็นภาพที่น่าอเนจอนาถชวนให้เศร้าสลดใจอย่างที่ในชีวิตไม่เคยพบเห็นมาก่อนภาพของมนุษย์วานอนบริวารของนาโก้ซึ่งพุ่งตัวลงมาจากยอดไม้บ้างสู่กองไฟที่สว่างโพลงอยู่ข้างล่างและบ้างก็ปะทะกับพื้นดินทีละคนสองคนราวกับนัดหมายกันไว้ หลายคนตายคาที่และหลายคนก็ดิ้นทุรนทุรายตายไปในไฟแต่ไม่มีเลยจนคนเดียวที่จะโอดโอยแสดงความเจ็บปวดหรือร้องขอความช่วยเหลือแต่สิ่งที่ร้ายกาจที่สุดก็คือเราไม่มีทางจะช่วยอะไรได้บลันฮินชมิดซึ่งนับว่าเป็นผู้หญิงใจแข็งที่สุดคนหนึ่งถึงกับหน้าขาวซีดสวนเซไป 2-3 ก้าวเหมือนจะเป็นลมแล้วก็คุมสติไว้ได้โอบแขนกอดหันสาวดีแน่น เอาพระผู้เป็นเจ้าหล่อนครางอยู่ในลำคอร้ายกาจอะไรเช่นนั้นชั่วชีวิตฉันตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยพบเห็นอะไรที่น่าอเนจอนาถอย่างนี้ ตาเกินเองก็เหมือนกันแม่มขายาวกะเหรี่ยงชราพึมพำบอกไม่ถูกเลยว่าอะไรทำให้คนลิงคนข้างเหล่านี้ชวนกันฆ่าตัวตายอย่างนั้นมันน่าประหลาดสิ้นดีตาเกิลอยู่ป่ามาก่อนนานเที่ยวมาก็มากไม่เคยเห็นคนป่าคนดอยฆ่าตัวตายสักรายเดียว จริงของตะเกิลข้าพเจ้าว่าแต่สาเหตุของมันก็อาจจะมาจากนาโก้เป็นสำคัญนาโก้ตายเพราะอัปสรตามที่สัญญากันไว้และบริวารเหล่านั้นก็ตายเพราะนาโก้เป็นหัวหน้าเขา จะเป็นด้วยมีอะไรผูกพันเป็นคำมั่นสัญญาระหว่างกันหรือประเพณีของเขาเราก็ไม่อาจจะบอกได้ ไม่มีใครจะบอกได้นอกจากอัปสรคนเดียวเท่านั้นหันสาวดีเอ่ยเสียงสั่นระคนเสียงสะอื้นอยู่ในลำคอเรารีบพากันออกไปจากที่นี่ดีกว่าแม่มขายาวตะเกิลหันไปบอกบรันหินขืนอยู่ช้าไฟลามป่าปิดทางช่องเขาไว้เราก็จะออกไม่ได้นะ ฉันอยากตายหันสาวดีพึมพำทั้งสะอื้นกระเรียงชรายักไหล่อย่างเศร้าๆแล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรแก่ใครเล่าคุณนายอย่าพูดต่อไปอีกดีกว่ามั้งวันนี้เราเห็นความตายกันมามากแล้วนะ เป็นความจริงอย่างตะเกิลว่าหันสาวดีข้าพเจ้าบอกเธอมีประโยชน์อะไรแก่ใครในการที่เธอคิดจะตายในขณะที่การอยู่เธอยังจะเป็นที่พึ่งแก่พวกผู้หญิงเหล่านี้ชีวิตต่อไปของฉันจะมีแต่ความโศกเศร้าความว่างเปล่าและก็ว้าเหว่เมื่อขาดอัปสรความโศกเศร้าเสียใจเป็นของธรรมดาบลันหินว่าแต่เมื่อเวลาล่วงนานไปเธอก็จะเริ่มรู้จักลืมและมีความสุขใจต่อไปได้ ฉันยังสงสัย หันสาวดีส่ายหน้าไปมาช้าๆเรารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าคุณนายตะเกิลเตือนอีกพร้อมๆกับการเตือนของแกนั่นเองความร้อนจากเปลวไฟที่ลมหอบก็วูบมาถึงพวกเรา ขืนอยู่ช้าเห็นจะไม่ทันการบลันหินพยักหน้าบอกบริวารของเธอหันสาวดีให้รีบตามตาเกิลออกไป ลมร้อนอีกตอนหนึ่งหอบควันตลบมาทำให้หันสาวดีสำลักขณะที่บลันหินจับมือเธอวิ่งตามหลังบริวารเหล่านั้นไปในขณะนั้นบริเวณป่าดูไม่ต่างอะไรกับทะเลเพลิงนรกไหนจะควันที่ม้วนตลบไปทั่วทุกหนทุกแห่งไหนจะเสียงคึกๆของไฟที่แลบเลียต้นยางขึ้นไปจนท่วมต้นและไหนจะเสียงต้นไม้ล้มและเสียงกิ่งไม้ปะทุจนฟังไม่ได้สับมองอะไรก็แทบไม่เห็นเพราะดีที่ตาเกิลสำรวจทางไว้แล้วแต่เย็นวานเพราะฉะนั้นแกจึงสามารถตัดทางนำเราหลีกกำแพงเพลิงหลบออกมาสู่ช่องเขานั้นได้ก่อนที่มันจะลุกลามล้อมเราเข้าไว้